วันนี้ขอเสนอ เพราะเหตุใดเมสซี่จึงควรค่าแก่ตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งทศวรรษ มีเหตุผลมากมายที่ทำให้เลโอเนลเมสซี่เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ตัวชี้วัดที่ชัดเจนที่สุดก็คือเขาได้รับการโหวตให้เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก 4 ครั้ง นั่นก็คือปี 2011 2012 2015 และ 2019 ตามลำดับ แต่ในเฉพาะช่วง 10 ปีที่ผ่านมาในขณะที่มีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ในช่วงเวลาดังกล่าวที่เขาจบอันดับต่ำกว่าที่ 2 ด้วยประการฉะนี้ทำให้เขาคว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้ถึง 6 สมัยเข้าไปแล้ว ก่อนที่เมสซี่จะเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ขึ้นมา การที่โยฮัน ครัฟ มิเชล ฟาตินี มาโก ฟานบาสเทน ต่างก็คว้ากันไปคนละ 3 สมัยนับเป็นความสำเร็จที่น่าเหลือเชื่อมากพออยู่แล้ว แต่บัดนี้สถิติเก่านั้นถูกเขาพังทลายอย่างสิ้นซาก บ่งชี้ถึงคุณภาพที่เหนือกว่าของเมสซี่คือฤดูกาลที่น่าผิดหวังตามมาตรฐานของเขา ก็ยังคงถือว่าโดดเด่นสำหรับผู้เล่นคนอื่นๆ จำนวนประตูต่ำสุดของเขาในฤดูกาลเดียวจากช่วง 10 ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่ปี 2011 คือ 31 ประตูในทุกรายการแข่งขัน โดยในช่วงเวลาดังกล่าวเขาไม่เคยทำประตูได้น้อยกว่า 25 ลูกกันเลยทีเดียว ในฤดูกาล 2011-2012 เมสซี่สามารถทำประตูได้ถึง 73 ลูกให้กับบาร์เซโลนา แม้แต่คริสเตียโน โรนัลโดกับฤดูกาลที่ดีที่สุดของเขาก็ยังไม่เคยทำได้ใกล้เคียงกับตัวเลขนั้นเลย ในขณะที่แม้แต่กองหน้าระดับโลกส่วนใหญ่จะยิงให้ได้แค่ 37 ลูก ต้อง 2 ฤดูกาลนับว่ายากเหลือแหล่ เมสซี่ไม่เคยหยุดคว้าแชมป์หรือทำลายสถิติตลอดทศวรรษที่ผ่านมา เขาได้แชมป์ลาลิก้า 6 สมัยในช่วงเวลานั้น และแชมเปี้ยนลีกอีก 2 สมัย ต้องใช้พรสวรรค์อันยิ่งใหญ่ในการยืนหยัดเหนือผู้เล่นอย่างชาบี เฮอร์นันเดส อันเดรส อินเนสตา แต่นั่นก็คือระดับที่เมสซี่อยู่มาโดยตลอด ความสามารถและความสำเร็จที่โดดเด่นเป็นสิ่งหนึ่ง แต่การรักษาความสม่ำเสมอเอาไว้ได้เป็นอย่างยาวนานนั้นเป็นเรื่องที่เหนือโลกเลยจริงๆ ก่อนหน้าที่เมสซี่จะทำสถิติการทำประตูตลอดกาลของบาร์เซโลนาคือ 232 ประตู ซึ่งเป็นสถิติที่ถูกจารึกเอาไว้โดยเซซ่า โรดริเกซในปี 1950 แต่เมสซี่อายุเพียง 24 ปี เขาก็ทำลายมาลงได้ในเมื่อเดือนมีนาคมปี 2012 และเพิ่มจำนวนขึ้นเกือบ 3 เท่าตัวเป็น 672 ประตู เมื่อถึงเวลาที่เขาต้องย้ายออกจากถิ่นคัมป์นูไปเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมา แต่ตอนที่เขาย้ายออกจากบาร์เซโลนา เมสซี่ก็ทำสถิติการลงสนามให้กับสโมสรด้วยจำนวน 778 เกม ซึ่งมีผู้เล่นเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ลงเล่นได้มากเพียงเท่านี้ และยังไม่ได้พูดถึงบาร์เซโลนาเป็นสโมสรระดับแถวหน้าของโลก เขาได้กำหนดมาตรฐานใหม่เอาไว้อย่างสมบูรณ์แบบ และนี่คือมากมายและหลายเหตุผลของผู้ชายคนนี้ ซึ่งควรค่าแก่ตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งทศวรรษ เลโอเนล เมสซี่ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ ฝากกันไปด้วยครับ